3อาหารต้องห้ามถ้าไม่อยากแก่ก่อนวัย เพื่อนหลายๆคนถามนิดกันเข้ามาเยอะมากนะคะทำยังไงนะคะถึงจะให้มีสุขภาพที่ดีและไม่แก่นะคะ3ข้อนะคะ ข้อ1นะคะ ควรหลีกเลี่ยงเส้นแป้งทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นขนมจีน เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นที่เป็นแป้งสีขาว ขนมเค้กที่มีส่วนผสมแป้งทุกชนิดนะคะ เส้นผักก็ได้ค่ะ ทดแทนกันได้นะคะเปลี่ยนเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ข้อ2นะคะ ควรหลีกเลี่ยงของปิ้งปิ้งย่างๆนะคะ หรือของมันหรือของที่อาหารที่เป็นรสเผ็ดจัดหวานจัดมันจัดเนี่ย ถ้าจะให้อดเลยทันทีคงจะยากลงควรหลีกเลี่ยงให้น้อยลงเท่านั้นเองนะคะ ข้อ3นะคะผลไม้ดีทุกตัวนะคะ แต่ควรเลี่ยงนะคะ ผลไม้ที่มีรสหวานจัดนะคะ หรือผลไม้ที่อบแห้งนะคะ เพราะมันมีน้ำตาลเยอะมากๆเลย เปลี่ยนมาเป็นผลไม้ที่มีรสหวานน้อยลง หรือผลไม้ที่ยังไม่สุกจัดจนเกินไปนะคะ จะทำให้เซลล์ไม่อักเสบก็ไม่เกิดโรคเรื้อรังนะคะ ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ ชอบสาระดีๆแบบนี้ฝากติดตามเพจทานหวานได้สุขภาพดีby โค้ชนิตยาค่ะ